พรรคก้าวไกลทุกอย่างนิ่งและตกผลึกหมดแล้ว ซึ่งเราบริหารจัดการได้ และเชื่อมั่นว่าแม้ศาลจะวินิจฉัยเฉพาะข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายที่โต้แย้งไปนั้นมีน้ำหนักเพียงพอ ยิ่งถ้าใครได้มาอ่านเอกสารที่แถลงไปเมื่อวาน จะยิ่งมั่นใจ #ศาลรัฐธรรมนูญ
เราต่อสู้ว่ากระบวนการยื่นคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการโต้แย้งซึ่งเราอาศัยเอกสารหลักฐานของกกต.เองมาเพิ่มน้ำหนัก นะครับในการต่อสู้ในประเด็นนี้ว่า พยานหลักฐานของกกต.เองเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำว่ากระบวนการยื่นคำร้องยุบพรรคในคดีนี้เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร เราก็ยังมีความมั่นใจในข้อกฎหมายเรื่องนี้ส่วนข้อกฎหมายที่สำคัญเรื่องอื่นๆเราก็มีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ว่าทำไมการกระทำของพรรคก้าวไกลที่ถูกกล่าวหานั้น ไม่ใช่การกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองนะครับรวมถึงว่าทำไมจึงไม่มีเหตุในการยุบพรรคก้าวไกลนี่ก็เป็นประเด็นที่อยากจะเรียนชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่ศาลมีข้อสรุปในวันนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำได้ก็คงจะเป็นการเตรียมคำแถลงปิดคดี นะครับซึ่งศาลก็กำหนดมาว่าต้องส่งคำแถลงปิดคดีภายในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ครับเอกสารนะครับ เป็นเอกสารเนื่องจากไม่มีการเปิดไต่สวน นะครับที่หน้าบัลลังก์ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นการแถลงปิดคดีโดยวาจา ก็คงต้องส่งเอกสารครับแน่นอนก็คือถ้ามันมีเกิดการเปิดไต่สวนเนี่ย เราก็ เห็นว่ามันจะทำให้เรามีโอกาส ในการต่อสู้ทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง อย่างถึงที่สุดนะครับให้มันได้สัดส่วนกับข้อกล่าวหาและโทษของคดีนี้ซึ่งมีผลถึงยุบพรรคการเมือง นะครับทั้งพยานความเห็นของอาจารย์สุรพล นะครับทั้งคำโต้แย้งพยานหลักฐานเมื่อวานนี้ ก็น่าจะเพิ่มน้ำหนักในการต่อสู้ของเรานะครับยังไม่ได้คิดว่ากังวลอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เห็นว่าแม้จะเหลือแต่ข้อกฎหมายแม้ว่าศาลเห็นว่าจะเหลือข้อกฎหมายเราก็ยังมั่นใจว่าการต่อสู้ในข้อกฎหมายของเรามีน้ำหนัก เราทางผู้ถูกร้องคงไม่ก้าวล่วงอะไรไม่ได้นะครับเพียงแต่เสียดายโอกาสที่จะทำให้ คือเราก็มองในแง่ดีต่อทุกฝ่ายด้วยนะครับว่าถ้ามันมีการเปิดไต่สวน เพื่อให้ คู่กรณีเนี่ยได้มีการต่อสู้อย่างเต็มที่ ก็จะเป็นผลดีต่อการยอมรับคำวินิจฉัยด้วยแค่นั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรกัน นะครับก็ ส่วนใหญ่ที่เตรียมก็เตรียมทำงานปกติที่ตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ไม่โหระยะเวลามันผ่านมานานแล้วนิ่งทุกอย่างนิ่งหมดแล้วครับตกผลึกหมดแล้ว
ก็เตรียมใจยอมรับกับ
ไม่ใช่เตรียมจะยอมรับ ผมยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่8 สิงหาคม นะครับ ผมก็ยืนยันว่าทุกอย่างภายในพรรคนิ่งหมด เราบริหารจัดการได้แต่ว่าเรายังเชื่อมั่นว่าแม้ว่าศาลจะวินิจฉัยเฉพาะข้อกฎหมาย เราคิดว่าข้อกฎหมายเรามีน้ำหนัก